แดง เพรสซิเดนท์ หรือสุภกรบุญญานันท์ผู้แต่งทำนองเพลงดังสาวบางโพนะคะ ก่อนหน้านี้ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนมีอาการโคม่าหยุดหายใจ แต่ทีมแพทย์ก็ได้ทำการยื้อชีวิตกลับมาได้อีกครั้ง
ผม สุภกรบุญญานันท์ ต้องขอบคุณ โรงพยาบาลที่มาใช้ห้องใส่ ห้องไอซียูเดือนหนึ่ง แล้วก็นักข่าว ที่เป็นของผม แล้วก็ เพื่อนเพื่อนนักดนตรี ที่ผมไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีแรงพูดด้วย อืม พูดได้แค่นี้แล้วมั้ง
และนี่ก็คือคำทักทายและคำขอบคุณแฟนๆที่คุณแดง เพรสซิเดนท์ ส่งมาให้ทีมข่าวของเรานะคะ โดยมีภรรยาอย่างคุณน้อยสุรางคณาเป็นคนอัดคลิปให้ เป็นการอัปเดตอาการว่าตอนนี้ตนได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู เพื่อมาพักฟื้นในห้องปกติแล้วค่ะ ซึ่งนับจากวันที่มีอาการโคม่าอย่างที่เป็นข่าวตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาถึงวันนี้ก็ครบ หนึ่ง เดือนแล้ว
เจ้าตัวก็อาการดีวันดีคืนนะครับ แล้วก็ได้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว พูดคุยได้บ้างเล็กน้อย แต่ยังมีอาการเพลียอยู่ เรื่องทานอาหารยังคงทานได้น้อย โดยมีภรรยาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนแผลที่บริเวณขาที่เป็นผลข้างเคียงจากการรักษา คุณหมอก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ